เอาเลย เอาเลย ไปลูกไล่ไป ไล่ไปไล่ไป ไปเลย ไปเลย ไล่ไปไล่ไปไล่ไปเดี๋ยวตี โอ้ เอาไปสู่บ้านดอกสอ เขากล้าถามหวยมา เดี๋ยวลูกเดี๋ยว มันไม่ใช่ตัวมันสอ เดี๋ยวใหม่ โน่นมันอยู่ฝั่งห้วยสอ ไล่หนีเลยสอไม่เอา เดี๋ยว เสียเวลา เดี๋ยว เอาก่อน ไม่ใช่ตัวหมายไม่เอาไล่หนีเลยสอ เสียเวลา ให้ลูกไหม มันไม่ใช่ตัวหมายสอ มันไม่ใช่เจ้าอ่างเจ้าอ่างอยู่ฝั่งห้วยสอไล่หนีเลยไม่เอา เสียเวลา ไล่ไปแล้วนะ มันไม่กล้าข้ามมาหรอกซอยอ่างอะ ผมไล่ไปแล้วนะสอตัวเมื่อกี้เนี่ยอีกตัวหนึ่งอะเสียงกลางอะผมไล่หนีแล้วนะผมไม่เอาแล้วนะ ไอเสียงเล็กยังมาอีกเนี่ย โอ้ ผมอุตส่าห์ไล่ไปแล้วนะสอตัวเมื่อกี้ผมไม่เอาเลยผมอยู่ใกล้นี่แหละอยู่ขอบฝั่งห้วยเนี่ย โน่นไอ้อ่างมันอยู่ฝั่งโน้นน่ะ มันไม่มาเลยเนี่ย ทำยังไงเนี่ย ตัวเมื่อกี้ผมไล่ไปแล้วนะตัวหนึ่งอะเสียงกลางอะเนี่ย ผมไม่เอาเลยผมไล่มันหนีเลยไอ้อ่างมันอยู่ฝั่งห้วยใกล้ๆกันไอ้สอนไม่ยอมมาเนี่ย ไอ้เสียงเล็กมาอีกฝั่งทิศตะวันตกมาอีกแล้วสอนเนี่ยมาเข้าอีกเนี่ย ทำยังไงอะสอนมันอยู่มันข้ามห้วยไม่ได้อะ โน่น มันอยู่ห้วยเขาโน่นน่ะสอ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามัน ตรงไหน โอ้ มันไม่ข้ามมาหรอกสอเห็นมันแล้วเห็นต้นมันอยู่แล้วต้นสะเดา ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ยังไงมันก็ไม่ข้ามมา มันกลัวไอ้เสียงกลางกับไอ้เสียงเล็กตัวนี้แหละไอ้เสียงกลางที่ลงก่อนหน้านี้สอ ลงไปแล้วเมื่อกี้นี่ ที่ผมมาไล่หนีตอนแรกอะ ที่มาตีกับไอ้ปังอะไล่หนีเลย เนี่ยเพราะว่าได้ยินไอ้อ่างมันอยู่ข้างๆเนี่ยสอมันไม่ยอมข้ามห้วยเลยเนี่ย อ่างเสียงใหญ่ด้วยนะสออ่างทุกคำเลยเนี่ย ทำยังไงอะสอ จะลอยน้ำข้ามหรือสอ มีแต่เสียงเล็กๆมาฝั่งนี้สอ โอ้ย เอาลูกมา เสียงน้อยๆแล้วพอเอ้ย ไอ้อ่างไม่ข้ามมาหรอกสอเอ้ยผมจะให้ดู ไม่ต้องทำอะไรหรอกตั้งเดี๋ยวพ่อรีบเก็บรีบไปต่อ ตามหานก เสียงเล็กเสียงเล็กสอ ทำดีก็ไม่รู้ว่าไงเนาะเสียงเล็กเนาะไม่ต้องดูอะไรแล้วเอามึงเตะสักครั้งพ่อจะพาไปอีก ไม่มีปัญญาหรอกข้ามห้วย ต้องมาฝั่งบ้านโป่งหนุนสอ เตะซะ เสียงเล็ก ลายก็ดีดีหรอก <laughs> เสียงเล็ก <laughs> เอาเตะ เอาเร็ว <laughs> อุตส่าห์ไล่หนีแล้วนะสอตัวที่แรกอะเอาขี่มันซะขี่เลย เอาวะ ฮะรีบไปมันค่ำลูก ตามนกข้างล่างไป ทำไงล่ะสอเอ้ยมันไม่ยอมลงมาสอ มันไม่ข้ามห้วยเลยสอมันมีห้วยแดนอยู่สอเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูสอ นี่นี่นี่มันมีห้วยอยู่สอนี่นี่ ดูนะนี่ ให้ดูเลยนี่ฝั่งห้วย นี่กอไผ่ โน่น มันอยู่แต่ฝั่งโน้นนะสอน่ะ เลยต้นกล้วยไปนั่นน่ะสอน่ะต้น อะไรห่างๆเนี่ยมันอยู่ฝั่งโน้นนะสอนไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งบ้านนนคุณนะสอเนี่ยไม่ได้อยู่ นี่นี่นี่ มันต้องข้ามเข้าฝั่งโน้นแหละสอเข้า ตรงคอกวัวบ้านโป่งนนโค้งมันซ้ำหน่อย ได้หรอกแถวนี้ มันไม่ข้ามสอมันไม่ข้ามมา เคสอตาม ข้างล่างน่ะไม่มีปัญญาหรอกวันนี้